ไง นั่นใครอยู่นั่น
แล้วเนาะ สีสยามก็
ศรีสยามหรือบุญถึง
เขามีนั่นใครครับปั้นน่ะ ปั้นน่ะ
บุญถึงก็
บุญถึงเนาะ
ซูม
บุญถึงแต่เราก็ซูมถึงไหม
ถึงที่ถึง นี่นะครับบุญถึงแมมมอส งางง
อันนี้บุญถึงนะครับ เราก็ซูมถึงเหมือนกันนะฮะ
ดูการเอางวงพักไว้ที่งาเหมือนพี่ทุเลย
แสดงว่าเป็นพฤติกรรมของช้างที่งายาว เขาเรียกว่าประโยชน์ของงายาวเนาะเอาไปพักงวง
บุญถึงนี้ตกมันก็
ไม่รู้อะ
ไม่ตกนะไม่น่าตก
พี่ควาน ผ่านไปแล้ว พี่ควานบุญถึง <coughs> โอ้
แล้วข้างหลังนั่นน่ะ
ใครอะไหนอะ
เนาะ
ซูมไปอีกได้ไหม ต้องถามแม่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 รู้จริง
น่าจะพายงาม
งาสั้นก็ คิดว่าพายงาม แสดงว่าสีสยามตะกี้นี่คืออยู่ทางขวา มันก็
นะใช่
แล้วพี่แค่ปั้นพี่แค่ หาพี่แค่ดิ
พี่เพียแคร์ไปเอาพี่โด
นี่พี่ผักแคนะฮะกำลัง
โอ้กองอ๋อ
พี่ผักแคกำลังไปหาพี่โดนะครับ โหไกลเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกัน
เลี้ยวไปละแฟบ
ไป move move.